แก้แป้นพิมพ์ iPhone สะกดคำเอง พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยน สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ใครที่เจอปัญหาเวลาพิมพ์ข้อความใน iPhone แล้วมีการสะกดคำเองครับ พิมพ์มาอีกแบบหนึ่งพอเราส่งไปเนี่ยก็เป็นอีกข้อความหนึ่ง หรือบางคนครับที่พิมพ์คุยกับเพื่อนๆแล้วก็ใช้เป็นศัพท์ส่วนตัวหรือเฉพาะของทีมงานต่างๆนะครับ เวลาเราส่งไปเนี่ยบางครั้งมันเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่บางครั้งเนี่ยโอ้โหส่งผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนได้เลย หรือใครครับที่ใช้เป็นศัพท์ท้องถิ่น หรือว่าแต่ละภาคแต่ละภาษานะครับเวลาพิมพ์ไปเนี่ยบางครั้งมันก็เปลี่ยนเป็นอีกคำหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับก็เจอปัญหามาหลายๆ คนสอบถามกันมานะครับวันนี้เนี่ยผมมีวิธีการแก้ไขนะครับการสะกดคำเองต่างๆของ iPhone เนี่ยทำยังไงนะครับขั้นตอนแรกเลย ให้เรากดไปที่การตั้งค่าครับ หลังจากนั้นให้เราดูตรงที่ทั่วไปครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เราครับเลื่อนลงมาดูตรงที่เขียนว่าแป้นพิมพ์ครับกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาครับดูตรงนี้เลยครับทาง 5 ข้อตรงนี้ครับทั้ง แก้ไขคำผิดอัตโนมัติปิดไปครับการคาดเดาข้อความปิดไปเลยครับปิดไปทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 5 อันตรงนี้เนาะให้เราปิดไปเลยครับแค่นี้นะครับทุกครั้งที่เวลาเราพิมพ์ครับมันก็จะไม่มีการคาดเดานะครับเราก็สามารถจะพิมพ์ภาษาที่เราต้องการจะพิมพ์ได้เลย หรือใครนะครับที่ต้องการจะพิมพ์เป็นศัพท์พื้นบ้านนะครับหรือว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราพิมพ์เป็นภาษาใต้อย่างนี้นะครับก็จะไม่มีการแก้ไขและก็เวลาเราส่งเนี่ยก็จะยังคงเป็นคำเดิมที่เราพิมพ์อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับทำแล้วได้ผลเป็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสุดท้ายนี้ถ้าอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีมีเครื่องสำรองให้
รับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย